สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 กับคอนเทนต์อันดับคะแนนเพลงที่เมมเบอร์เลือกในการเลือกตั้ง โดยที่จะให้เพลงที่เมมเบอร์เลือกเป็นอันดับ 3 ได้ 1 คะแนน เพลงที่เมมเบอร์เลือกเป็นอันดับ 2 ได้ 2 คะแนน และเพลงที่เมมเบอร์เลือกอยากเป็นเซนเตอร์เป็นอันดับที่ 1 จะได้ 3 คะแนน ซึ่งคลิปที่แล้วก็เป็นเพลงที่มีคะแนนอยู่ 2 คะแนน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเพลงที่ได้ 2 คะแนนนั้นใต้เทียบชื่อเสียงกับเพลงที่ได้ 1 คะแนนหลายเพลง เพลงที่ได้ 2 คะแนนเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย ถ้าให้รวมคะแนนความนิยม เพลงที่ได้ 2 คะแนนอาจจะสู้เพลงที่ได้ 1 คะแนนไม่ได้ และในคลิปนี้ก็ยังเป็นเพลงที่ได้ 2 คะแนนอยู่ครับ จะมีเพลงอะไรบ้างก็เชิญรับชมกันครับ อันดับที่ 53 ยะเคะบกคุย เพลงรองซิงเกิลที่ 20 ของ NMB48 เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้คือ เอิร์น
昔のハートに火がついたらどうする。
ยะเคะบกคุย เป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่บังเอิญได้พบกับแฟนเก่าของเธอ ในฐานะแฟนใหม่ของเพื่อนสนิท แม้ว่าเธอจะพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความรู้สึกเก่าๆ ก็ปะทุออกมาอีกครั้ง ทำให้เธอรู้ว่าไฟรักที่เคยคิดว่ามอดไปแล้ว อาจจะไม่ได้ดับสนิทจริงๆ เพลงถ่ายทอดความรู้สึกที่ซับซ้อนของความรักที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ชื่อเพลงยะเคะโบคุยนั้นก็คือถ่านไฟเก่านั่นเอง ซึ่งเป็นคำที่ทุกคนนั้นน่าจะรู้จักกันดี โดยที่เป็นชื่อเพลงดังสมัยก่อนที่มีเนื้อเพลงถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้น ซึ่งในเพลงของ NMB นั้นตัวเอกจะเป็นแฟนเก่า ต่างจากเพลงของพี่เบิร์ดที่ตัวเอกนั้นเป็นแฟนคนใหม่นั่นเอง ของพี่เบิร์ดจะเป็นความรู้สึกเศร้า แต่ของ NMB นั้นจะเป็นความรู้สึกสับสนนั่นเองครับ อันดับที่ 53 Heart Ereki เพลงหลักซิงเกิลที่ 33 ของ AKB48 เซนเตอร์คือโคจิมะ ฮารุนะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้คือรันมา
その瞳その唇。
เพลง Heart Ereki เป็นเพลงที่มีธีมเกี่ยวข้องกับความรักที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงและความตื่นเต้น โดยใช้คำว่าเอเรกิ เพื่อเปรียบเทียบความรุนแรงและเต็มไปด้วยพลัง คล้ายกับกระแสไฟฟ้า เนื้อเพลงพูดถึงความรักที่ลึกซึ้งจนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ ตัวเอกของเพลงพยายามแสดงความรักผ่านสัญลักษณ์ อย่างการใช้นิ้วเป็นตัวอักษรตัว L ซึ่งสื่อถึงคำว่า Love แทนการพูดออกมาตรงๆ ความรู้สึกของเขารุนแรงถึงขั้นหัวใจเต้นรัว คล้ายกับแรงสั่นสะเทือนจากไฟฟ้า บรรยากาศของเพลงเต็มไปด้วยความหลงใหลและแรงดึงดูด ตัวเอกของเรื่องต้องการส่งสัญญาณรักไปถึงอีกฝ่าย และอยากให้เธอรับรู้ถึงความรู้สึกนี้ ซึ่งเนื้อเพลงนั้นยังสื่อถึงพลังของความรักที่ไม่สามารถควบคุมได้ เหมือนกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย อันดับที่ 53 มุโบนะยูเมวะซามุเรโคโตกาไน เพลงหลักซิงเกิลที่ 4 ของ STU48 เซนเตอร์คือตาคิโนะยูมิโกะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้คือลูกเกด
無謀な夢は覚めることがない。まぶたの裏ずっと。
มุโบนะยูเมวะซามุเรโคโตกาไนเป็นเพลงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจและพลังในการผลักดันตนเองให้ก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคและความไม่แน่นอน เพลงนี้สะท้อนถึงความฝันที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ และอุดมการณ์ของการไล่ตามความฝันอย่างไม่ย่อท้อ เนื้อเพลงพูดถึงความท้าทายและความบ้าบิ่น ที่มาพร้อมกับความฝันที่ดูเป็นไปไม่ได้ หรือก็คือมุโบนะยูเมะ ความฝันเหล่านี้แม้จะไม่ได้รับการยอมรับ หรือดูเหมือนไร้สาระในสายตาคนอื่น แต่มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันให้ตัวเอกนั้นเดินหน้าต่อ และแม้ว่าความฝันนั้นจะไม่สำเร็จ แต่มันก็ยังมีคุณค่า เพลงยังแสดงถึงความสำคัญของความล้มเหลวในการเรียนรู้ มีเนื้อเพลงที่บอกว่าลองสัมผัสกับความล้มเหลว ซึ่งมันทำให้เห็นว่าความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น การเลือกเส้นทางที่ง่ายดายอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดี เพราะไม่ได้ทำให้เราได้สัมผัสถึงความงดงามที่แท้จริงของชีวิต มุโบนะยูเมวะซามุเระโกโตกาไนก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนที่ทำตามความฝัน และแม้ว่าความฝันนั้นจะไม่สำเร็จก็ตาม แต่มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ค้นพบโลกใบใหม่ และความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิต อันดับที่ 53 ไคโซกุโตะโดไทชิเรียวคุ เพลงรองจากซิงเกิลที่ 33 ของ AKB48 เซนเตอร์คือสึดะอาคาริและคาโต้เรนะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้คือแพนเค้ก
は止まらない。
ときめきはクレーシ
ไคโซกุโตะโดไทชิเรียวคุ เป็นเพลงที่พูดถึงรักข้างเดียวที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เปรียบเสมือนรถไฟด่วนที่ไม่หยุดตามสถานี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่ไม่มีโอกาสได้หยุดเพื่อพบเจอหรือสารภาพรัก เนื้อเพลงเล่าถึงตัวเอกที่แอบหลงรักใครบางคน ซึ่งเขามักจะเห็นเธอทุกวันจากหน้าต่างรถไฟขณะเดินทางไปโรงเรียน แม้จะเป็นเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุด เขาสังเกตเห็นแม้กระทั่งทรงผมของเธอ โดไทชิเรียวคุ หรือความสามารถในการมองเห็นของที่เคลื่อนไหว สื่อถึงการจับภาพในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขามองเห็นเธอ แม้ทุกอย่างจะผ่านไปรวดเร็ว แต่ภาพของเธอ กลับตรึงอยู่ในใจ เหมือนเธอเป็นสิ่งเดียวที่หยุดนิ่งในโลกของเขา เขาหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบกับเธอ แม้ว่าจะมีวิธีที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกับเธอ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้า และเป็นได้แค่รักข้างเดียว ไคโซกุโตะโดไทชิเรียวคุนั้น ก็เป็นเพลงรักข้างเดียวที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับรถไฟด่วนที่แล่นผ่านไป เรียกว่าเป็นเพลงอกหักที่มีมุมมองที่น่าสนใจทีเดียว อันดับที่ 42 High School Day เพลงจากอัลบั้มที่ 1 ของ AKB48 โกโกนิอิตะโคโตะ เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้คือ ไข่มุกและน้ำมนต์
High school days カレンダーをめくれば近づ
เพลง High School Day ถ่ายทอดความทรงจำในวัยเรียนที่เต็มไปด้วยแสงแดดเจิดจ้า และอารมณ์ละมุนละไม ตัวเอกของเพลงใช้ชีวิตในฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง ท่ามกลางช่วงเวลาที่เรียบง่าย เช่น การทำความสะอาดสระว่ายน้ำ การมองเห็นสายรุ้งจากละออง ซึ่งทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกหวานปมขมของรักแรกที่ไม่กล้าบอก เพลงสะท้อนถึงความรู้สึกที่แฝงอยู่ในหัวใจ อยากเข้าใกล้แต่ไม่กล้าเอ่ยปาก ตัวเอกเฝ้ามองเธอจากระยะไกล แม้ว่าจะมีโอกาสมากมาย แต่ก็ไม่เคยสามารถบอกความรู้สึกออกไปได้ เนื้อเพลงนั้นมีคำว่า High School Day ถูกกล่าวซ้ำๆ เพื่อสื่อถึงความทรงจำที่อยากเก็บไว้ตลอด และความรู้สึกที่ค้างคา แม้ว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนไป และเวลาอาจจะย้อนกลับมาไม่ได้ แต่เขายังคงอยากสร้างสายรุ้งเล็กๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างอดีตและอนาคต เป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่ยังคงอยู่เสมอ และแม้ว่าจะไม่มีคำสารภาพรัก แต่ก็ขอให้ช่วงเวลาเหล่านั้น กลายเป็นความทรงจำที่งดงามในช่วงเวลาวัยรุ่นของเขา High School Day นั้นก็เป็นบทเพลงแห่งความทรงจำและรักแรกที่แสนบริสุทธิ์ในช่วงเวลาที่ไม่มีวันหวนคืน อันดับที่ 42 ฮานาวะ ดาเรโนโมโนะ เพลงหลักซิงเกิลที่ 8 ของ STU48 เซนเตอร์คือ อิชิดะจิโฮะ ทาคิโนะยูมิโกะ นากามุระไม เมมเบอร์ที่เลือกเพลงนี้คือ JJ และนีน
もしこの世界から東京が消えた。
ฮานาวะ ดาเรโนโมโนะ ดอกไม้นี้เป็นของใคร เป็นเพลงที่สะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับสงคราม พรมแดนและความไร้เหตุผลของความขัดแย้ง ผ่านการเปรียบเทียบกับดอกไม้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่สวยงามและควรเป็นของทุกคน เนื้อเพลงกล่าวถึงดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่กลางพื้นที่รกร้าง ไม่มีใครเป็นเจ้าของโดยแท้จริง แต่กลับมีคนที่พยายามแย่งชิงมัน และอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเอง เป็นการเปรียบเปยถึงโลกที่เต็มไปด้วยข้อพิพาท การแบ่งแยก และการอ้างกรรมสิทธิ์โดยมนุษย์ เพลงตั้งคำถามว่า ถ้าโลกนี้ไม่มีพรมแดน มนุษย์ทุกคนคงจะมีความสุขกว่านี้มาก แต่ความจริงคือ คนนั้นต้องการให้พรมแดนยังคงอยู่ เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ทำให้เกิดความขัดแย้งและโดดเดี่ยว เพลงสื่อถึงความปรารถนาที่จะเห็นโลกเป็นหนึ่งเดียว และให้ทุกคนสามารถแบ่งปันความสุข โดยไม่แบ่งแยก แม้ว่าเพลงจะไม่ได้ระบุถึงสงครามใดโดยตรง แต่เนื้อหานั้นก็สะท้อนถึงสงครามรัสเซียยูเครนอย่างชัดเจน โดยเน้นไปที่แนวคิดของพรมแดนที่กลายเป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง และเสรีภาพที่ถูกจำกัดจากเส้นแบ่งที่อาจมองไม่เห็น ฮานาวะ ดาเรโนโมโนะ จึงเป็นเพลงที่เหมือนเสียงเรียกร้องให้มนุษย์ตระหนักถึงความงดงามของโลก และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และนี่ก็คือเพลงที่มีคะแนนอยู่ 2 คะแนน ซึ่งมีเพียงแค่ 2 เพลงที่เมมเบอร์นั้นเลือกเหมือนกัน 2 คน โดยก็จบไปด้วยโคตรเพลงของ STU48 ซึ่ง EP นี้อาจจะสั้นนิดหน่อยครับ เพราะว่าอยากจะให้จบเพียงแค่เพลงที่ได้ 2 คะแนน ซึ่งใน EP ที่เหลือนั้นแต่ละ EP จะมี 10 เพลงด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปจนมาถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใน EP ข้างหน้า บ๊ายบาย